สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแม็กแม่สินอีกครั้งนะครับ มาตีผึ้งโพรงข้างบ้านนะครับ หลังนี้น่าจะอ่อนนะครับนี่อยู่ด้านหลังนี่เลยขาวๆนี่ เคยเอาเกือบทุกปีนะครับแต่ปีแล้วนี่น่าจะปล่อยไว้นานเกินแก่ ปีนี้มาอยู่ไม่นานนะครับ น่าจะอ่อนดีครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับผมเตรียมตัวสักแป๊บนึง อ่าโอเคติดแล้ว มันจะไหม้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะเหมือนการทูบ มันจะไม่ลุกทีเดียวเลย ควันดีมากอยู่นะครับตีมิมน่าจะเหมาะ เอาครับลุยเลยนะครับ แต่หลังนี้ผมว่าอ่อนเพราะว่ามันเพิ่งมาอยู่ได้ไม่นาน ตัวยังไม่ดำเลยครับ ตัวยังไม่ดำเข้มเลย นี่นะครับตอนนี้ลงมาแล้วน้ำหวานดีอยู่ครับ พอดีนะครับไม่ไม่แก่เกินไป น้ำหวานปิดตาสวยเลยครับ โอ้สวยอยู่ นี่ก็น้ำหวานนะครับ ได้หลายชั้นอยู่ครับ อยู่ด้านนู้นครับ นี่ด้านนี้ติดรังเลย นี่นะครับ โอ้โหสวยจัดครับ อ่าโอเคขอตัดเลยครับชิ้นแรกของเราจะสวยไหม นี่น้ำหวานเต็มเปี่ยมเลย ควันคนกล้องอ่ะ พอนะครับพอ นี่ชิ้นแรกของเราสวยๆเลย แล้วครับใครชอบคลิป หามิมหาผึ้ง ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย นี่นะครับ สวยๆชิ้นแรกของเรา หลังนี้ผมไปซื้อมาจาก เด่นชัยนะครับเนี่ยสองร้อยกว่าบาทหลังนี้ครับทำมาสำเร็จเลย เพื่อผึ้งโดยเฉพาะ แต่ก็คุ้มแล้วครับเพราะเอาไปหลายรอบแล้ว นี่ นี่ แต่ผมไปซื้อมานานแล้วแต่ช่วงนี้ไม่รู้ราคาขึ้นหรือ ขึ้นหรือลงก็ไม่รู้นะครับ น่าจะขึ้นแหละแต่ไม่รู้เท่าไหร่ นี่รางวัลสวยๆเลยครับ <coughs> ชิ้นที่สองของเรา ตัดให้แม่ไปขายนะครับ ขายกรุงเทพ ขายอยู่หน้าวัดทุ่งนะครับ ขายแถวๆสวนหลวงรเก้านะครับ ไปวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์กลับตอนบ่ายๆ ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ ขายก็เช้าวันเสาร์ กับเช้าวันอาทิตย์ น้ำหวานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตัวอ่อนก็เยอะ ตัวอ่อนวางก่อน นี่น้ำหวานปิดตาสวยดีจังเลย เดือนห้านะครับเนี่ย นี่ปิดตาสองข้างเลยครับ นี่น้ำหวานเรา โอ้เก็บได้พอดีเลยรังเนี้ย นี่ยังไม่ค่อยเยอะนะครับเนี่ย โอ้โห ช่วงปีผมเอามาตั้งใหม่ๆนี่ เป็นกะละมังเลย น้ำหวานนี่เป็นกะละมังเลยอะ เกือบเต็มกล่องเลยนะครับ แต่นี้รังน้อยมาก ดูรอยกล่องเขาทำความสะอาด ของผม ขายแต่ของแท้นะครับนี่ ถ้าเราไม่มีเราก็บอกว่าไม่มี เพราะว่าหาเองขายเองครับ ไม่มีการทำปลอมแน่นอนน้ำผึ้ง จากแม็ก แม่สินนะครับ ของแท้ทุกขวด นี่เอาเองกับมือ โอ้โหนี่ของคนอื่นไม่รู้ แต่ของผมของแท้แน่นอน นี่ นี่ตัวอ่อนนะครับ มีก็บอกว่ามีไม่มีก็คือไม่มีไม่มีการโกหกลูกค้านะครับ แต่ถ้าคนไหนสั่งไว้เนิ่นๆก็ ดีครับ เพราะผมจะได้มีเวลาหา ถ้าสั่งกระทันหันบางทีเขาสั่งไว้แล้วนะครับ มันก็เลยนานได้ ยังไงก็ขออภัยด้วย นี่นะครับ ปิดตาสองข้างเลยนี่ ช้ำๆเลย นี่ครับ เยิ้ม เยิ้มเลย สวยมาก นี่แหละคนเลี้ยงผึ้งก็ชอบตรงนี้แหละครับ ตรงตอนได้เก็บน้ำหวานนี่แหละ นี่ รู้สึกภูมิใจ ที่เราเลี้ยงไว้เก็บน้ำหวานเองได้นะครับ อืม ซึ่งผมเลี้ยงไว้นี่ก็เดือนห้าจะเอาทีนึงนะครับ ปีนึงเอาทีเดียว เพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีน้ำหวานหรือเปล่าก็เลยไม่ได้กวนเขานะครับ เลยปล่อยให้เขาอยู่ นี่ เดือนห้าทีก็มาเอาที นี่ขาวๆเลย แต่ถ้ารังไหนตัวดำนี่ดุนะครับ เอาเรื่องอยู่ ถ้าตัวยังไม่ดำสียังไม่เข้มนี่ ไม่เท่าไหร่ครับ ผึ้งหลวงก็เหมือนกันนะครับ ถ้ารังไหน ยังเหลืองๆอยู่นี่ไม่เท่าไหร่ครับ ถ้ารังตัวเริ่มดำๆแล้วเริ่ม ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ นิ่มก็เหมือนกัน ผมลองสังเกตดูก็ เอาเรื่องอยู่ครับ แต่มิมเดือนห้าบ้านผมนี่โอ้โหดุมากเลย ไม่รู้เป็นไร ทุกปีนี่ใบไม้ใบเดียวสามารถเอาได้ เดี๋ยวนี้เอาไม่ได้ละ เล่นเต็มหน้าเลยครับ นี่ ตัวอ่อนสวยๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ หมดแล้วครับ เอาละครับหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปสรุปผลงานข้างนอกนะครับ ผมขอเอา ฝาใส่รังก่อนเอาละครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ สรุปผลงานรวม นี่นะครับ ให้อยู่สักครึ่งหม้อ อืม นี่ครับตัวอ่อนเขามีอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่ ใครชอบคลิปหามิมหาผึ้งฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม็กแม่สินด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ